พี่น้องจ้า มื้อนี้มีเมนูตำมะม่วงจ้ะพี่น้อง แกงม่วงนะคะเนาะ ปลาแห้งหน่อยตัวน้อยๆกรอบๆนะคะพี่น้อง แซ่บ แล้วนี่ก็แซ่บอยู่ดอกว่า ได้เนาะ ง่วงปะ จับโทรศัพท์โดนพอพี่น้อง หน่อยค่ะ ถ้ามีปลาแห้งกรอบ ไม่นั่งเนี่ยจะเอาจริงเอาจังให้ชีวิต น้ำปลาร้าเฉยๆนี่แหละค่ะ กับหอม นะคะ แล้วก็มีถั่วนิดเล็กหน่อยนะคะเนาะ มากินเลยจ้ะ อร่อยค่ะ ถ้ามีปลาแห้งกรอบ แซ่บ กินน้ำได้กับแซ่บน้ำนั้นพี่น้อง แกงง่วงเลยดี กินครับ กินข้าวใหญ่ไปเลยพี่น้องมันสม คงจะปังเองแล้วพี่น้องเนาะ มากินน้ำกันจ้า กินสมกินสม ขอบคุณสำหรับการรับชมนะจ๊ะ <coughs> คลิปหน้าเจอกันใหม่จ้า แซ่บ ตอนนี้ถ่ายทำตอน พี่น้องจะบายแล้วค่ะเนาะ เอาหาคลิปไปลงมืออื่นจ้ะพี่น้องจ้ะ นะคะ นะคะ เป็นไรกระทนเอา สู้ๆกันไปจ้ะพี่น้องเนาะ ค่อยสะสมกันไปเรียนกันเลย ไม่นั่งเนี่ยจะเอาจริงเอาจังให้ชีวิต ง่วงปะ จับโทรศัพท์โดนพอพี่น้อง ไม่นั่งเนี่ยจะเอาจริงเอาจังให้ชีวิต นะคะ เป็นไรกระทนเอา สู้ๆกันไปจ้ะพี่น้องเนาะ ค่อยสะสมกันไปเรียนกันเลย ตำมะม่วงน่าอร่อยไหม นะคะพี่น้อง ตำธรรมดาธรรมดาเลยจ้ะพี่น้อง แต่ กินครับ กินข้าวใหญ่ไปเลยพี่น้องมันสม นี่ครับ กินคำใหญ่บ่ได้พี่น้อง มันส้ม ตอนนี้ถ่ายทำตอน พี่น้อง จะบ่ายแล้วค่ะเนาะ เอาหาคลิปไปลงมื้ออื่นจ้ะพี่น้องจ้ะ นะคะ ตอนนี้ถ่ายทำตอน พี่น้อง จะบ่ายแล้วค่ะเนาะ เอาหาคลิปไปลงมื้ออื่นจ้ะพี่น้องจ้ะ นะคะ แม่นางนี่จะเอาจริงเอาจังในชีวิต เป็นโทรศัพท์นี่เบิดมื้อเบิดเว็นค่ะพี่น้อง เยี่ยมบ้านเบิดมื้อเบิดเว็น ง่วง ก็เลยหาแนวแก้ง่วงจ้ะพี่น้องจ้ะ มื้อนี้มีเมนูตำมะม่วงจ้ะพี่น้อง แก้ง่วงนะคะเนาะ แซ่บ กินยามใดก็แซ่บยามนั้นพี่น้อง แก้ง่วงได้ดี น้ำดอกไม้พี่น้อง พี่น้องว่าจะส้มส่ำใด สอนทองคำบอกก็เหลือมเนี่ย ได้ไหม I love you นะคะ เป็นไรก็ทนเอา สู้ๆ กันไปจ้ะพี่น้องเนาะ ค่อยสะสมกันไป เรียนกันได้นะคะ เป็นไรก็ทนเอา สู้ๆ กันไปจ้ะพี่น้องเนาะ ค่อยสะสมกันไป เรียนกันได้ ตอนนี้ถ่ายทำตอน พี่น้อง จะบ่ายแล้วค่ะเนาะ เอาหาคลิปไปลงมื้ออื่นจ้ะพี่น้องจ้ะ นะคะ อร่อย เฮ็ดทุกมื้อนี่ก็เพื่อเงินนะพี่น้องเนาะ แซ่บ ตำมะม่วงน่าอร่อยไหม นะคะพี่น้อง ตำธรรมดา ธรรมดาเลยจ้ะพี่น้อง แต่พี่น้องจ้ะ มื้อนี้มีเมนูตำมะม่วงจ้ะพี่น้อง แก้ง่วงนะคะเนาะ น้ำดอกไม้พี่น้อง พี่น้องว่าจะส้มส่ำใด ได้ไหม I love you สอนทองคำบอกก็เหลือมเนี่ย หน่อยได้หลายก็ได้คือเก่าพี่น้องเนาะ สักมือหนึ่งเพิ่นดัน แซ่บ เป็นโทรศัพท์นี่เบิดมือเบิดเว้นค่ะพี่น้องเยี่ยมบ้านเบิดมือเบิดเว้น ง่วง ก็เลยหาแนวแกง่วงจนเป็นโทรศัพท์นี่เบิดมือเบิดเว้นค่ะพี่น้องเยี่ยมบ้านเบิดมือเบิดเว้น ง่วง ก็เลยหาแนวแกง่วงจน ตาซื่นมองกล้องนะคะ สอนทองคำบอกคือเหลือมเนี่ย ไม่นั่งเนี่ยจะเอาจริงเอาจังให้ชีวิต สอนทองคำบอกคือเหลือมเนี่ย คงจะปังเองแล้วพี่น้องเนาะ มากินน้ำกันจ้ากินสมกินสม ขอบคุณสำหรับการรับชมนะจ๊ะ <coughs> คลิปหน้าเจอกันใหม่จ้า น้ำดอกไม้พี่น้อง พี่น้องมาจะสมซ้ำไหน เป็นโทรศัพท์นี่เบิดมือเบิดเว้นค่ะพี่น้องเยี่ยมบ้านเบิดมือเบิดเว้น ง่วง ก็เลยหาแนวแกง่วงน้ำปลาร้าเฉยๆนี่แหละค่ะกับหอม นะคะแล้วก็มีถั่วนิดเล็กหน่อยนะคะเนาะ มากินเลยจ้ะ อร่อย เฮ็ดทุกมือนี่ก็เพื่อเงินนะพี่น้องเนาะ ไม่นั่งเนี่ยจะเอาจริงเอาจังให้ชีวิต ห่วงปะ จับโทรศัพท์โดนพอพี่น้องน้ำปลาร้าเฉยๆนี่แหละค่ะกับหอม นะคะแล้วก็มีถั่วนิดเล็กหน่อยนะคะเนาะ มากินเลยจ้ะ สอนทองคำบอกคือเหลือมเนี่ย แบบ กินน้ำได้กับแซ่บน้ำนั่นพี่น้อง แกงง่วงเลยดี ปลาแห้งหน่อยตัวน้อยๆกรอบๆนะคะพี่น้อง แซ่บ แล้วนี่ก็แซ่บอยู่ดอกว่า เป็นโทรศัพท์นี่เบิดมือเบิดเว้นค่ะพี่น้องเยี่ยมบ้านเบิดมือเบิดเว้น ง่วง ก็เลยหาแนวแกง่วงจะ ไม่นั่งเนี่ยจะเอาจริงเอาจังให้ชีวิต หน่อยค่ะ ถ้ามีปลาแห้งกรอบ สอนทองคำบอกคือเหลือมเนี่ย แซ่บ ตำมะม่วงน่าอร่อยไหม นะคะพี่น้อง ตำธรรมดาธรรมดาเลยจ้ะพี่น้อง แต่ นะคะ เป็นไรก็ทนเอา สู้ๆกันไปจ้ะพี่น้องเนาะ ค่อยสะสมกันไป เรียนกันได้ หน่อยได้หลายก็ได้คือเก่าพี่น้องเนาะ สักมื้อหนึ่งเพิ่นดัน ตำมะม่วงน่าอร่อยไหม นะคะพี่น้อง ตำธรรมดาธรรมดาเลยจ้ะพี่น้อง แต่ มาแซ่บพี่น้องเนาะ แก้ง่วง แก้ง่วงพี่น้อง หน่อยได้หลายก็ได้คือเก่าพี่น้องเนาะ สักมื้อหนึ่งเพิ่นดัน ตอนนี้ถ่ายทำตอน พี่น้องจะบ่ายแล้วค่ะเนาะ เอาหาคลิปไว้ลงมื้ออื่นจ้ะพี่น้องจ้ะ